สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สิบห้า วันนี้ ผ่านพลังงานจากไพ่ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย สองเหรียญนะคะ Chariot Kings of Wands Judgment นะคะ Page of Pentacles เรื่องเงินนี่ค่อนข้างดีนะคะ อัศวินถ้วย Justice Happy Scorer แปดถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย สามเหรียญ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆ อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนนะต้องกลับไปทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ อาจจะเป็นงานที่เราเคยทำในอดีตก็ได้ งานที่มันยังทำไม่สำเร็จ อาจจะเป็นโปรเจกต์งานที่ถูกพักไว้นะ แล้วเราได้กลับไปทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่การไปทำใหม่ในครั้งนี้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์แล้วก็ความเก่งนะคะนะตอนแรกๆเราอาจจะไม่เก่งก็ได้ มันก็เลยไม่สำเร็จ เหมือนเราได้กลับมาให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นทำสิ่งนั้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้ หรืออาจจะเป็นปัญหาเก่าๆนะ ปัญหาที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นนะ ก็ถึงคราวที่จะต้องจริงจังกับการแก้ไขปัญหานั้นให้มันจบสิ้นไปซะนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์สิ่งไม่ดีต่างๆออกไป เพื่อเป็นการปูทางต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแทนที่นะคะ อาจจะหมายถึงความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้ อย่างเช่นเราอาจจะไปกลับไปคุยกับคนคุยเก่านะคะ ที่อาจจะห่างหายกันไปนานนะ ถ้าต่างคนต่างโสดก็มีโอกาสได้มารื้อฟื้นความสัมพันธ์ดีๆต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หรืออาจจะการ ได้รับนะสิ่งที่เคยเป็นของเรานะมีเกณฑ์ได้ของรักกลับคืนอะไรที่เคยหายจากเราไปนะคะนะสิ่งนั้นมันก็จะหวนคืนกลับมาหาเราโชคชะตากำลังจะนำพาสิ่งที่ดีสิ่งที่ใช่ให้กลับมาเป็นของเราอาจจะหมายถึงโอกาสก็ได้นะคะโอกาสที่เคยหลุดลอยไปในอดีตนะอาจจะด้วยเรายังไม่เก่งยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้เหมือนคุณเก่งในทุกๆด้านแล้วแล้วก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีแล้วที่โอกาสดีๆสิ่งดีๆนั้นก็กำลังจะเป็นของคุณนะคะตอบรับในทุกๆโอกาสที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะก็จะยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนอาจจะต้องทำงาน แบบสองหน้าที่ไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะอาจจะต้องทำงานในหน้าที่นี้แล้วก็อาจจะมีงานใหม่ๆนะถูกหยิบยื่นเข้ามาให้คุณทำอาจจะเหนื่อยเป็นสองเท่าก็ได้นะคะแต่ว่าก็จะได้เงินนะเพิ่มเป็นสองเท่าเหมือนกันเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆแล้วก็ความสำเร็จมากมายเนี่ยมีไพ่ชาริออตอาจจะเป็นสิบห้าวันที่ชาวราศีมีนต้องอดทนแล้วก็เพียรพยายามให้มากนะคะแล้วคุณก็จะได้รับรางวัลแห่งความพยายามนั้นนะก็คือความสำเร็จแล้วก็ชัยชนะเงินทองที่คุณปรารถนาด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะต้องเดินทางแบบปุบปับนะคะะบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนนะที่เราได้วางเอาไว้อาจจะต้องเดินทางไปเพื่อเคลียร์ปัญหานะไปเจรจาไปต่อรองอะไรบางอย่างนะคะนะซึ่งก็จะส่งผลดีเพราะว่ามีดวงที่จะเกิดความโชคดีเกิดโชคลาภจากการทำงานอาจจะเดินทางไปเสนองานดีลงานไปพบลูกค้าต่างๆก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆรวมถึงมีเกณฑ์ได้รถคันใหม่ได้ยานพาหนะคันใหม่ด้วยนะคะอาจจะเป็นทั้งมือหนึ่งมือสองด้วยนะก็มามาช่วยให้การเดินทางนั้นมันดูสะดวกสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นยิ่งถ้าใครทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะนะก็ถึงคราวที่จะมียานพาหนะมีรถที่เป็นของตัวคุณเองนะแล้วก็มีไพ่ Kings of Wands นะคะสำเร็จมากๆในเรื่องของการทำงานไม่ว่าคุณจะเจองานยากนะคะงานท้าทายต่างๆคุณสามารถทำได้ดีนะอาจจะมีตัวช่วยหรือมีเพื่อนร่วมงานดีมีหัวหน้าที่คอย support ทำให้การทำงานร่วมกันนั้นมันรุร่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมออาจจะได้รับความไว้วางใจมากขึ้นให้ได้ทำงานใหญ่งานสำคัญหรืออาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณได้แสดงความรู้ความสามารถก็ได้นะคะนะมีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามาหรือถ้าใครกำลังมองหางานใหม่นะคะก็อาจจะมีคนเสนอนะตำแหน่ง เสนอเรื่องของงานดีๆให้คุณได้พิจารณาก็ได้นะคะก็จะเป็นช่วงที่จะมีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามานะก็อยู่ที่ตัวคุณเลือกนะคะก็ขอให้เลือกงานที่ที่คุณรู้สึกว่ามันเหมาะกับความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นงานที่คุณถนัดนะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะอะไรที่คุณกำลังรอคอยนะมันกำลังจะสมหวังนะคะอาจจะรอคอยเรื่องงานใหม่นะเรื่องเงินเรื่องของรายได้หรือเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปในทางที่คุณคาดหวังไว้นะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยได้รับการติดต่อจากคนไกลคนที่ไม่เคยเจอกันนะคะก็มีเกณฑ์ได้ส่งข่าวข่าวให้เราได้รับรู้นะถึงความเป็นอยู่ถึงความเป็นไปนะมี โชคลาภนะจากคนแดนไกลด้วยนะคะอาจจะมีคนรู้จักเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนนะที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะที่อาจจะมีโอกาสได้มาเจอกันนะมาส่งมอบสิ่งดีๆส่งมอบข่าวดีให้กับเราก็ได้นะคะเพราะว่ามีไพ่เหรียญนะอยู่ด้วยนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอช่องทางในการหาเงินใหม่ๆมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะมีโอกาสได้เงินพิเศษเงินโบนัสนะเงินตกเบิกหรือเงินค่าล่วงเวลาต่างๆเงินที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณนะคะรวมถึงบุตรบริวารนะคนรอบข้างคนใกล้ชิดจะให้โชคให้ลาภแล้วก็มีดวงของการได้รับอของมีค่าที่ได้มาโดยเสน่หาด้วยนะคะนะเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงนี้ค่อนข้างเฮงปังดีมากๆนะก็จะเป็นข่าวดีที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะและอีกหนึ่งอย่างก็คือการเดินทางของคุณอาจจะได้เจอคนรู้ใจก็ได้นะคะเจอแฟนนะเจอคนที่เราอยากเจอนะคะนะคนโสดถ้ามีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นหรือการนำพาตัวคุณเนี่ยไปเข้าสังคมนะคะไปพบปะพูดคุยนะไปออกสังคมบ้างก็จะเหมือนเปิดโอกาสทำให้เราได้รู้จักผู้คนมากมายนะได้มีการพูดมีการปฏิสัมพันธ์กันนะบางทีถ้าเราไม่ไม่เอาตัวไปเข้าสังคมเนี่ยก็จะไม่มีใครได้รู้จักเรานะคะนะก็จะทำให้เรา มีเหมือนเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะก็มีเกณฑ์ได้รู้จักคนใหม่ๆแล้วก็ก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีด้วยนะคะก็จะได้เจอแฟนเจอคนรู้ใจก็จากการเข้าสังคมหรือจากการเดินทางนั่นเองนะคะรวมถึงการเดินทางท่องเที่ยวด้วยนะเพราะว่าอัศวินถือถ้วยนะคะก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยวนะความเบิกบานใจต่างๆนะคะหรือการทำกิจกรรมต่างๆก็ได้นะอย่างเช่นถ้าคุณ ชอบเล่นกีฬานะคะนะไปเล่นกีฬาก็อาจจะเจอคนที่มีไลฟ์สไตล์เหมือนกับคุณก็คือชอบเล่นกีฬาเหมือนกันก็ได้นะก็จะได้เจอกันในแวดวงสังคมที่มีความชอบที่มันคล้ายคลึงกันนะคะนะก็มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจนะมีเกณฑ์ที่จะหายโสดในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะก็เป็นข่าวดีสำหรับคนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะแล้วก็มีไพ่นะ Justice นะคะ ความยุติธรรมนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนหากก่อนหน้านี้นะคะคุณถูกเอาเปรียบถูกใส่ร้ายในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นคนทำหรืออาจจะมีเรื่องของคดีความนะที่มันดูยุ่งเหยิงคาราคาซังนะก็ถึงคราวที่ความยุติธรรมความถูกต้องก็จะเข้าข้างคุณนะคะแต่เราก็ต้องไม่เป็นคนทำผิดด้วยนะถ้าเรายึดหลักของความถูกต้องนะศรัทธาในคุณงามความดีความยุติธรรมก็จะช่วยเหลือคุณทำให้คุณหลุดพ้นจากข้อครหาต่างๆหรือเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะมีการวางแผนชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะคะอาจจะมีเป้าหมายชีวิตใหม่ๆนะมีสิ่งที่คุณอยากทำอะไรที่เคยทำไม่สำเร็จนะคุณก็จะ ลงมือทำสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่เพราะว่ามีดวงของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเราอาจจะเคยทำสิ่งนั้นไม่สำเร็จนะคะแต่ถ้าเรานำมาปรับปรุงแก้ไขนะมาดูว่าตรงไหนมันเป็นข้อบกพร่องแล้วก็ปรับปรุงกันไปนะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะทำเป้าหมายทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะได้หลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีนะสิ่งไม่ดีต่างๆมันกำลังจะมาลายหายไปเราก็จะนำพาคุณไปเจอสิ่งที่ใช่ไปเจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะคะไพ่กำลังสื่อว่าอะไรที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคนไม่ดีคำดูถูกดูแคลนหรือสังคมที่มัน toxic นะคะหรืออาจจะหมายถึงสื่อโซเชียลก็ได้นะที่ถ้าเราแบบเสพมากเกินไปมันก็ทำให้เรา เหมือนเครียดกังวลไม่มีความสุขได้นะคะบางทีแบบดูข่าวที่มันไม่ดีนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบไม่สบายใจเราก็ต้องอลดพวกโซเชียลบ้างแล้วก็ไป หาความสุขไปทำสิ่งที่มันจะสร้างความสุขให้กับเรานะหรือคนที่คิดลบต่างๆคนไม่ดีเราก็ต้องถอยห่างให้ไกลที่สุดหรือถ้าไม่สามารถจะถอยห่างได้นะคะแบบว่าต้องทำงานร่วมกันนะเราก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพนะเรื่องงานแล้วก็เต็มที่แต่ถ้าเรื่องส่วนตัวก็ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่านะคะถ้าเรารู้จัก การจัดระบบระเบียบชีวิตให้มันดูลงตัวมากขึ้นนะรู้ว่าสิ่งไหนคือดีไม่ดีมันจะทำให้เรา สามารถบริหารจัดการนะได้อย่างดีแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันไม่จำเป็นในชีวิตก็ตัดทิ้งไป แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายกับสิ่งที่เราเพียรพยายามมันจะเป็นประโยชน์ได้มากกว่านะคะ แล้วก็อย่าหวั่นไหวนะกับคำพูดที่ไม่ดีของคนอื่นนะคะนะจงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรู้ความสามารถนะก็จะส่งผลดีกับชาวราศีมีนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องมีการพบปะพูดคุยนะกับคนใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ การทำงานอาจจะต้องทำงานนอกสถานที่ หรือไม่อาจจะต้องใช้คำพูด ใช้การสื่อสารค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะต้องอาสื่อสารด้วยความชัดเจน แล้วก็ถูกต้องนะ มันจะส่งผลดี แล้วก็คำพูดช่วงนี้เหมือนพูดอะไรไปก็ดูน่าเชื่อถือ พูดไปแล้วเป็นเงินเป็นทองด้วยนะคะ แล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับตัวเรา ก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดี คิดไต่ตองให้ดีก่อนที่จะพูดจะสื่อสารอะไรออกไปนะ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัว แต่ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะส่งผลเสียกับดวงชะตาของชาวราศีมีนได้นะคะ ก็ระมัดระวังด้วยนะ ก็เป็นดวงชะตานะคะที่มีโอกาสได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้น การเริ่มต้นในครั้งนี้มันจะเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ เพราะว่าคุณก็มีบทเรียนชีวิตเยอะแยะมากมาย อาจจะเคยผ่านความผิดพลาดความล้มเหลวมาก่อน ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอเจอ มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่จะหล่อหลอมทำให้คุณ เข้มแข็งขึ้น เก่งขึ้นนะคะ เราก็เก่งจากปัญหานะ เก่งจากสิ่งที่คุณได้เจอเจอนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนะ ได้เงินอย่างที่คุณปรารถนา ชีวิตมีความสุขมากขึ้นนะคะ ได้ทำตามความฝัน ได้ทำตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีต่างๆ มันกำลังจะหลุดพ้นออกไป แล้วก็เตรียมนะต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาแทนที่นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ